มาแม่ชีผมนั่งก่อนแล้วกันนะแม่ชี แป๊บหนึ่ง ก็เบอร์เบอร์กันมึนละ โอ้เป็นไรมาแม่ชี ไม่ต้องไหว้ผมว่าไง
แม่ชีโดนมนต์ดำมา
โอ้มันดำเลยใช่ไหมอาการเป็นไง
ก็อยาก ก็ก็มีคนช่วยหลายทางแต่แม่ชีก็ไม่แน่ใจว่าจะออกหมดหรือยัง
โอ้ก็คือกะมาเช็คดูเพราะไปไปที่อื่นมาแล้วเขาบอกว่าเขาช่วยให้แล้วใช่ไหม
เขา
เอาเอา
เขาบอกว่า วันโกนวันพระเนี่ยเที่ยวเนี้ยเขาจะเอาให้ตายเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าแม่ชีอะ ไปปล่อยแบบว่าถือศีลไม่ใช่
เงินกู้ไงอ๋อ ปล่อยเงินกู้
ถือศีล ถือศีลแล้วเขามีบุญเยอะกับคนคนนั้นคนคนนั้นไม่ได้ทำ
ทำบุญมาหกปีแล้วอะ
โอ้หกปีแล้วอ๋อ
เขาก็เลยแค้นหาว่าแม่ชีปล่อยผีเขาไปหมด
ปล่อยผีเขาหมดด้วยไอคนที่ปล่อยคือใคร
เขาว่าเงี้ย เขาเลยแค้น
ก็ทำบุญบวชมา
แต่เขาว่ารู้ว่าเป็นใคร
ไม่ใช่ไอคนที่ทำอ่ะ อ๋อก็คือเป็นเป็นเป็นนักบวชด้วยกันไหมหรือไม่ใช่
ชื่อรู้ ไม่ใช่
ใช่
เป็น
แล้วบ้านอยู่ใกล้กันก็คืออยากจะให้
อ๋อ
เขาทำคนตายมาเยอะแล้ว
อาจารย์ช่วย
อ๋อทำคนตายมาเยอะ
แล้วบอกว่าวันพระวันโกนวันพระเนี้ยเขาจะเอาให้ตายเลย
โอ้โหเขาประกาศเลยใช่ไหมโอ้ขนาดนั้นเลยเว้ย
อยากจะให้อาจารย์ช่วย
แม่
วันนั้นมาทีแล้วเมื่อวันอังคาร
คือให้ตัด
ฮะ
มาที่เนี้ย
วันอังคาร
เมื่อวันอังคารมาทีแล้วแล้วลูกศิษย์อาจารย์เอาน้ำมนต์ให้กินเขาก็บอกว่าเป็นใครอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาบอกให้พาไปหาพ่อหาแม่เขาที่
อืม
แล้วก็พาไปแล้ว
อืม
ถามเขาว่าบ้านคนคนที่เข้ามานะที่เขาส่งมาน่ะ
อืม
เป็น เด็กผู้หญิงเราโดนรถชนตาย
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าให้พาไปหาพ่อแม่เขาไม่งั้นเขาจะฆ่าแม่ชีเขาเขาจะให้แม่ชีเสียบปลั๊กไฟอ่ะที่กลับไปจาก
อ๋อ อืม
จะให้ฆ่าตัวเอง
เนี้ย
อ๋อฆ่าตัวเอง
ตายที่กลับมา
กลับมาถึงวัดก็เลย
เอาไปเรียกเรียกหญิง
จากนี้
ต้องพาไป
เลยโจ
พาไปพอดีตาเขาอะเราก็ไม่รู้จักเขาเราเขาบอกว่าเขาว่าเลิกทำเรื่องนี้มานานแล้วยี่สิบปีแล้ว แล้วแม่ชีเขาก็ทรมานอะไรเงี้ยเขาร้องแบบว่าเขา
อืม
เขาบอกว่าเป็นหลานไงแต่ว่าเขาออกไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยทำให้มาเบื้องต้นอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อ๋อใครนะใคร
แต่ตั้งใจจะมาที่นี่แล้วไงเพราะว่าเมื่อวันอังคารมาแล้วเที่ยวนึง
อ๋อ อ๋อมาแล้วเที่ยวหนึ่งไม่เจอผมหรอกวันอังคารนะผมไม่ค่อยอยู่หรอก
จ้ะ
ถ้าผมอยู่กับศุกร์กับเสาร์ก็นอนธรรมดาน้อย
ลูกศิษย์เขาเอาน้ำมนต์ให้กินเขาก็ร้องแล้วก็เช่าน้ำไปแขวน
อ๋อเหรอ อ๋อเอามามาเดี๋ยวผมดูให้ไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวรอ
แล้วทีนี้ก็อยาก
อ๋ออีสัตว์ไปไหนอีห่า
อยากจะให้อาจารย์ช่วย
ฮะ อะไร มึงเออไอหนุ่มวะเนี่ย
อยากจะให้อาจารย์ช่วย
เดี๋ยวผมจัดให้
ให้ตัดมนต์ดำ
ไอ้มานี่ไอ้ไม่ไม่เออไม่
ออกให้
ไม่ได้ให้ไม่
บ้านบ้านอยู่นครปฐมแต่มาทำสวนอยู่ที่นี่
ส่วนอยู่ราชบุรีใช่ไหมไม่ได้กดนะไม่กด
จ้ะแล้วอีกอย่างคือมันบ้านอยู่ใกล้กันด้วย
อ่ะโอเคขอถบนิดนึงกระสำมังหน้าหน่อยหนึ่งนะแม่ชีนะเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันนะเมื่อกี้พาไปแล้วทีนี้ชีนะอ่ะกดเลย คนบางแพเลยเหรอ หลับตา ห้ามลืมเด็ดขาดไม่เกิดอะไรขึ้นก็ตามนะพูดผีปีศาจที่อยู่ในตัวแม่ชีนะขอขมาลาโทษก่อนแล้วกันหลับตาห้ามลืม เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุเอามาเวสะภุสะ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 ออกมา ออกมาออกมา มาจากไหนออกมาเวสะออกมาออกมาออกมาซะออกมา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 เลยออกมาไอ้ผีออกมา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 ไอ้ผีออกมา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 เอาเดี๋ยวออกมา ออกมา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  ออกมาซะเอ้ยออกมาออกมา ออกมา ไอ้ออกมาเวสะภุสะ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 สิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายที่ซ่อนอยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูกเนี่ย เวสะภุสะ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 ไปไปจับ ไปจับแขนเข้าไป ค่อยๆจับเบาๆอ่ะ ไป จะไปไม่ไป ไปไม่ไปผี ผีจ๋า กูไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะมึง
เจ็บ
จะไปไม่ไป
ไป
ไปแน่นะ ฮะ
ไปแล้ว
มาทำเขาทำไมล่ะ
เขาตายมาฆ่าแม่ชี
ฮะ
ตายมาฆ่าแม่ชี
ไปไปพูดไปเกิดนรกจะแดกมึงนรกอยู่แล้วมึงไอ้ห่าแค่นี้ก็ไอ้นี่เกินไปแล้วออกไป เวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเฮ้ยมันจะไปง่ายอย่างนี้เหรอ เวสะไป กูบอกแล้วไอ้เหี้ย อย่าโกหกไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลุงถ่ายใกล้ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยซะอีห่า มึงจะไป
ช่วยแม่ชีด้วย หนูไม่อยากฆ่าแม่ชี
โอ้
ช่วยแม่ชีด้วย
กูช่วยอยู่เนี่ยมึงก็ต้องออกออกเถอะ
ช่วยแม่ชีด้วย
เออ
หนูไม่อยากฆ่าแม่ชี
เออ เฮ้ยเป็นผีอะไรเนี่ยมึงฮะเป็นอะไรตาย เป็นอะไรตาย
หนูโดนรถชนตาย
แล้วเขาจับมาใช้งานหรือไง
ไม่ใช่ร้อยมาฆ่าแม่ชี
ไม่ต้องฆ่ารู้ป่ะไอ้ห่า
ช่วยหนูด้วย
มึงจะมึงกี่ขวบแล้วเนี่ยที่มึงตายเนี่ย
สิบวัน
เย็ดเป็ดสิบขวบอีหอกหักไอ้ผี
ช่วยแม่ชีด้วย
เออเดี๋ยวกูช่วยเอง
แม่ชีก็ทำบุญเยอะ
ถ้ากูส่งไปยังไปนะ แน่นะมึงนี่หอกหักเพราะแสงของเอา ไอ้หนู คิดถึงบุญมึงไว้นะสิบขวบไม่รู้บุญมึงจะเยอะไหมน้อยนะเวรกรรมต่างๆนะ มึงหลุดไปจากร่างแม่ชีแล้วกันนะ มึงไปกับเจ้าที่แปลกที่อยู่ในนรกแล้วกัน ไอ้วิญญาณ เด็กสิบขวบที่ถูกรถชนตาย มึงหลุดออกไปจากร่างเลยนะมึงนะ
โอ้ย
ออกไป
โอ้ยหนูออกไม่ได
ไป ออกไป
้
ออกไปเลย
มันไม่ให้หนูออก
ออกไปออกไป
ต้องตัดมนต์ดำออกลูกถึงจะออกได้
โอ้โหออกไป
โอ้ย
ไปตัดออกไปเลย ให้มันเสื่อมลงนะพวกมุดหมอผีต่างๆนะ ไปหลุดไป มนต์ดำนี่ก็ทำเสียงสูงไว้แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไป
ยช่วยหนูด้วย
ไป
โอ้
กำลังตัดอยู่แล้วมันก็ออกมาแล้ว
ย โอ้ย มันต้องตัดมนต์ดำออกลูกถึงจะออกได้
เออแกให้อยู่ไง ออกมาได้ละไอเด็ก เออ ไป
โอ้ยโอ้ย
ไปหนู ออกไปซะ ออกมารูที่กูจะออกมาเนี่ยรูเนี่ยให้เปิดให้ออกมาออกมา
โอ้ย
ออกมารูนี้
โอ้
ออกมา
ย
ออกมา
โอ้ยหนูออกไม่ได้
ออกมารูเนี้ย
โอ้ยหนูออกไม่ได้
ออกมาเลย ออกมา ออกมาไอ้ผี ออกมารูนี้แหละออกมา ออกมา
โอ้ย
ออกมา
โอ้ยหนูออกไม่ได้
ออกได้ดิออกไม่ได้ได้ไงล่ะออกมา
โอ้ ย
ออกมา
โอ้ยช่วยหนูทีหนูออกไม่ได้
ออกก็ช่วยอยู่ออกมาออกมารอรออย่างนี้แหละ ไอ้หนู ออกมา มนต์ดำมันจะเกินเลยกับความดีไว้ฮะ ไป ความดีที่ทำเนี่ยยังไงก็เหนือมนต์ดำอยู่แล้วไป ออกมาซะ ออกมา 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 ออกมาเลย ออกมา มันจะเหนือความดีไปได้ไงไม่ใช่มนต์ดำเนี่ย ออกไปแล้วไปหนูไปพูดไปเกิด ไปกับเจ้าหน้าที่หน้าตาแปลกๆซะ ไป ไป ไปเลย ไปละ เอ้ยไอ้หนู ไอ้หนู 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 ไปไอ้หนู ไอ้หนู อืม อืม ที่มันจะไปอย่างนี้เลยแต่มันเขาไอสัตว์ของพวกนี้แม่งชอบหลอกชอบโกหกกูเรื่อยเลย ดู ไอ้หนู อ้าว กูนิ่ง งึบเลย โอ้ยเบื่อจริงในการไล่แค้เนี่ย อ่ะอาชี เอา ภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ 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 ค่อยถอยไปเด้อ ออกจากร่างนางชีไปเด้อ ออกไปเซอร์ไป ไปหมด ที่ไม่ดีออกไปซะ ไปเด้อ คนแถวบ้านเดียวกันนี่เองไปเด้อ โอเค จ้า เอามา ครบขาดเนน จับดูที่กี่ กี่คิวแล้ว บอกครบขาดเนนวันนี้ แม่ชี ให้เขาเวลาเขาหน่อย ญาติอยู่ไหนวะให้มาด้วยอ่ะ ให้พาดูอาการอยู่ใกล้แค่นี้เองใช่ไหม
เขาอยู่ที่นี่แต่ว่าทำงานอยู่ที่สามพราน
อ๋อไม่เป็นไรตัวตัวแม่ชีเองเขาไอ้นี่ไง
แต่เขาอยู่ที่วัดแต่ว่ามานอนเป็นเพื่อน
วัดไหน
วัดอะไร
ตรงแพ
บางแพนี่
อ๋อใกล้ๆอ่ะ
วัดเหนือบางแพ
วัดเหนือ อ๋ออ่ะโจน้ำหน่อย ให้พาไปดูอาการแล้วกันนะเพราะของพวกนี้บางทีมันทำใส่อ่ะมันสามารถทำกลับมาได้อีกส่งไปแล้วมันก็ส่งกลับมาอีกของพวกนี้รู้ป่ะ
ก็เขาบอกว่าเขาจะส่งวันโกนวันพระเนี่ย
เออเนี่ยกูกูกูเอากูค่อยๆจำกัดออกกำจัดออกไปแล้วอย่าไปกลัว เนี่ยโกนวันพระตรงกับที่เท่าไหร่กับโกนวันพระเนี่ย
วันนี้วันโกน
เอาเหรอเอาไอ้เหี้ยวันนี้มันโกนเหรอกูก็เพิ่งรู้เนี่ยไม่เคยดูวันไหนมันโกนพระถามคุณกวีวันโกนวันพระทำไหมครับกูไม่สนใจวันหรอกไอ้เหี้ยเพราะกูหิวทุกวัน ถูกป่ะ กูก็เลยไม่สนใจวันเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาปรับท่าปรับร่างเขาก่อนให้ปฏิบัติธรรมอะไรกันเนี่ย
อันนี้เขาเขาโดนก่อนที่ว่าจะบวชชีเขาบอกว่าเขาจะบวชเก้าวัน
อ๋อนี่กี่วันแล้วเนี่ย
ถ้าครบก็วันอังคาร
อ๋อใกล้จะถึงแล้ว อืมนี่พรุ่งนี้ถ้าเกิดผ่านพรุ่งนี้ไปก็รอดแล้วไม่ตาย นี่ก็มาเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ แล้วสึกมาเป็นฆราวาสมาโดนกระทืบดีกว่ามันกว่าเยอะ <laughs> เป็นแม่ชีทำอะไรก็ถนัดเท่าไหร่ อืมนะ
แล้วอย่างนี้วันโกนพระเนี่ยแล้ว เขาบอกว่าเขาจะส่งมาเที่ยวนี้เขาจะเอาให้ตาย
เอาก็นี่วันโกนแล้วเนี่ยพรุ่งนี้วันพระแล้วเที่ยงคืนก็วันพระแล้วมันจะตายไหมไม่จะตายเลยเนี่ย ถ้าวันนี้รอดมันก็รอดอยู่ไม่ตายหรอกเชื่อเหอะวันนี้แล้วไม่กลัว มานี่ไม่กลัวทำไม
ก่อนหน้านี้โอ้โหไม่ได้นอนเลยอ่ะ เขาเขาทำอ่ะไม่ได้นอนเลย
โอ้ยได้นอนแล้วเอ้าค่อยๆสะกิดกันหน่อยนิดนึงเว้ยเอ้า แม่ชีเออจ้ามามามาประคองเพื่อนหน่อยเร็วเออค่อยๆ โอเคนะแม่ชีนะยังไงอาบน้ำมนต์อีกรอบนึงแม่ชีนะไม่ตาย ถ้าตายนี่นะให้ถีบหน้าให้ปราบเลย จริงๆนะแม่ชีนะไม่ตายนะขอขมาลาโทษแล้วกันนะแม่ชีนะโอเคนะ
แล้วจะทำยังไงอาจารย์
ไม่ต้องทำไงหรอกเดี๋ยว
บ้านมันอยู่ใกล้กัน
เดี๋ยวถ้าเกิดมันทำใส่ก็มาหาผมอะไรไม่ต้องซีเรียสจนกว่าเดี๋ยวมันจะเข้าเข้าตัวมันเองนะผมแค่เอาสิ่งที่ไม่ดีมันออกไปเฉย รู้ป่ะสบายสบายทำใจร่มๆไว้ไม่ตายแน่นอนเชื่อผมแถวนี้มีคนมีวิชาเนี่ยเหรอวะ บ้านอยู่แถวไหน
เขารู้จ้ะรู้ชื่อรู้อะไรหมด
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
ใกล้บ้าน
อยู่ไหนบ้านลุยของแพ้เหรอโอ้โอเคไม่เป็นไรใครวะช่างเถอะไม่อยากรู้หรอก มาเสาร์หน้ามาใหม่นะถ้าไม่ไหวก็เข้ามานี่ก็ได้มานั่งอยู่นี่ก็ได้อยู่ใกล้ๆนี่เองใช่ไหมมานั่งอยู่ใต้ฐานปู่อะไรก็ได้นะแม่ชี สบายสบาย โอเคครับผม อ่ะเอาประคองแม่ชีหน่อยอังคารก็สึกแล้ว บวชโกนผมเลย